ป๊าด
เรียบหลายครับพี่น้อง
พี่น้องจ้า
นี่ครับ
เมืองนั้นที่ละจ้า เสียดายแต่ว่ามันบานหน่อยเนาะ
ครับ
อุ้ย
มาพอกัน บัด บ่ถือว่าเฒ่าเนาะ
พี่น้องเมืองนะจ้า อุ้ยเพิ่นจะเป็นสายเลยจ้า ป๊าด เป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลสุภูสุขคนเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่แสดงไก
วันที่สิบเอ็ดจ้า
ครับวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมเนาะครับเนาะ
จ้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม มื้อนี้เฮากับหมานครับพี่น้องหมานแต่เช้าเลยมาใส่ปุ๋ยเนาะน้องไตเนาะ
จ้า
ครับมาใส่ปุ๋ยกับมาพอเฮ็ดปวกครับพี่น้องนี่
ป๊าด
เรียบหลายครับพี่น้อง
พี่น้องจ้า
นี่ครับ
เมืองนั้นที่ละจ้า เสียดายแต่ว่ามันบานหน่อยเนาะ
ครับ
อุ้ย
มาพอกัน บัด บ่ถือว่าเฒ่าน้องไตกำลังบาน
แม่นจ้า
ทำเมื่อวานนี่งามเลยแต่ว่าเมื่อวานลงมาอยู่ข้างบ่เห็นครับ
เมื่อวานพอเห็นจ้ะพี่น้องเมืองนะจ้า อุ้ยเพิ่นจะเป็นสายเลยจ้า ป๊าด เป็นสายเลยจ้า อุ้ย เก็บกันเลยอ้าย
เก็บกันเลยครับ อ้าวเริ่มเก็บกันเลยไป อู้แต่ว่าดอกเพิ่นยังงามอยู่เด้อของไตเนาะ
แข็งบ่อยเห็ดปวกไฟนั่นนี่เนาะ
ยังยังยังแข็ง แมน
ป๊าดพี่น้องเมืองที่ละจ้า ถ้าจุ่มๆนี่โอ้ยสุดยอดเลยเนาะอ้ายเนาะ
สุดยอดเลยครับ แมน แต่ว่านี่ก็ยังงามอยู่ในข้างใต้
เนาะงามอยู่เนาะ
เพิ่นหากะบาน
เมื่อวานเราก็มาพี่น้องแต่ว่าเราบ่เห็น เอากำลังได้ได้งัดน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ส่วนมากก็จะไปบ่พอปานใด
บ่าวจ้อยก็งัดบ่ถนัดแล้วจ้ะบ่ค่อยได้งัด
<laughs>
<laughs>
โอ้โอ้ยโอ้ย อันนี้จะเป็นเห็ดปวกไฟเด้อครับพี่น้อง เพิ่นเรียกว่าเห็ดปวกไฟครับ
ฝ่าวติอ้าย หมดบ่อุ้ยหมด
พวก
บ่ <laughs> ดึงเอาเลยวะ
เลี้ยงเลย เพราะว่าให้ หากเพิ่นเรือเป็นเชือกน้ำเนี่ยพอได้ออกเทื่อไหมเนาะ เอาละครับหมานแล้วมื้อนี้ สิได้กินแกงเห็ดปวกแล้วครับนี่
เต็มตาอยู่ดอกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
หมู่นี่ หมู่เดียวเต็มตาละจ้ะคิดว่า
เดี๋ยวไปชมมือครับ ว่าสิได้เต็มตาบ่ วันบ่าวจอยก็มาใส่ขี้ ขี้ข้วยนะครับเนาะขี้ข้วยมาใส่ให้ครับ แต่ว่าหังบ่ได้เบิ่งครับผม โอ้ย ถ้าเป็นจูมพอนี่จะสุดยอดเลยครับนี่
เป็นแต่จูมใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น เก็บกันเรื่อยๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวท่านมาครับ
บ่เคยพ้อแนวนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น หากเพิ่นจะบ่เลิกปานใดเนาะครับเนาะ ปวกไฟ ใครอยู่ทางใต้ฮะกับเพิ่นฮะกับบานเนาะ เพิ่นฮะก็เริ่มบาน ถ้าเป็นเห็ดปวกไงหากเพิ่นจะเลิกน้องใต้
อันนี้ขาบ่ยาว
หากเพิ่นจะพอยาวลงบ่ลึก
ขาอ้ายขา ไม่น่า นี่อยู่เทิงพี่
ปาดอยู่เทิงก็มี
เอาละจ้ะ โอ้ได้เครื่องตาแล้วเด้นี่ เขาทางไหนบัด
เอาไว้ก่อนน้องใต้
พี่บ่ เข้ามาพี่บ่
จะถอดเอาเลยเนาะ เพราะว่า ขาเป็นบ่ยาว งามครับ เพิ่นบานเลยคือดอกไม้เนาะตาย
ดอกแข็งหน่อยเนาะ
แม่นดอกแข็งเด้อครับเด้อนี่ กันดึงเอากันยังได้หักกับพี่น้องได้ขามัน
ดอกบ่อ่อน
ครับ
ขาไอ้ขา
เพิ่นเพิ่นอาจจะบ่ถือฝน
บ่าวจอยตื่นเต้น เว้าผิด เอาได้บ่
ยังแข็งอยู่เลยตาย
อืม ทางพี่บ่
ทางนี้ ถอนเอาเลยครับ
พี่น้อง นั่งแบบชิว
นั่งแบบชิวๆเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว อู้วิตาสวรรค์เด้อพี่น้องเป็นฐานเป็นฐานลงไปเลยครับ อึ๊บโอ้ย เพิ่นพัง ดินออกเลยมาเลยครับ
ไปเก็บทางพุ่นได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาดอกนี้กัน อุ๊บอ่าโอเค ย้ายสถานที่ครับ
เอาไอ้เอานี่มันจุ่มอยู่ไอ้นี่ดอกนี่ไอ้
มอง มองจะซะ เห็นนะ
ดอกนี่จุ่มอยู่
ปาดดอกจูจูมเป็นงานมันลงไปเนาะ
แม่นถ้าถ้ามื้อวานน่ะจะเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ
อืด อุ้ยดอกนี้ครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับ อุ้ยม่วนนี้เป็นสัตว์นี่เนาะตายเนาะ
แม่นจ้า บ่จักสิเก็บดอกใดก่อนบ่
แมนหลายแฮง ปุ๊บบานออกว่าเป็นดอกไม้ครับพี่น้อง ถอดถอดเลยครับ โอ้ย เพิ่นดันดินแตกออกมาเลยนะไป เดี๋ยวตัวบานมันเอาไปยอไว้ข้างเฮือนเขา เพราะว่าข้างเฮือนมีปวก <laughs> นี่ครับงามครับ
ในงานก็มีปวก พุ่นละจ้า
ถอดจากข้างล่างไปเด้อของตายเด้อ
พุ่นละ โอ้ย
หมานแล้วครับหมานแล้วครับมันนี่
เป็นสั่นอยู่เนาะ
จะกินแกงเห็ดปวกแล้วครับ พี่น้องเมนูเพิ่น ส่วนมากเห็ดปวกเพิ่นจะหวานเด้อครับเด้อ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้อครับ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปแต่ว่าบ่าวจอยใน เวอร์ชันของบ่าวจอยจะจะใส่หน่อไม้ส้มนะครับ เพิ่นจะออก เปรี้ยวๆนิดๆนะครับเพิ่นจะบ่หวานแห้ง จะบ่เหลี่ยนนะครับ ถอดเอาเลยครับพี่น้อง บ่าวจอยก็จะนั่งยากเลยเด้อครับเพราะว่าเพิ่นสั่นครับผมเพิ่นอยู่ฝั่ง
สั่นเนาะ
คลองครับ
จะเต็มตาแล้วพี่น้อง
คิดว่าได้เต็มตาพอดีของตาย
เนาะ
ตาหนึ่งพอดีครับ อุ้ย ไหลไหลครับไหล
เอาเอาได้บ่นะ ถ้าเอาบ่ได้ก็เป็นเชื้อ
มันแข็งอยู่น้องตาย
บ่ บ่บ่ตุ่มนั่นแหม
ได้อยู่
เอาเก็บตัวนี้
เพิ่นหากับเพิ่งบาน มื้อเช้านี่มั้ง เพราะว่าแข็งแฮงน้องตาย ถึงฝนบ่ตกเนาะ
โอ้ย เมื่อวานบ่ได้แนมมาทางพี่เนาะ
แม่น
เมื่อวานก็มา มาซุมื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้หันมาเบิ่งทางนี้ เป็นบานแล้วจังเห็น เอาไปตัด
ปูปลาปลาไม่มองไป
บูกับพ่อบูเอาอยู่หายบูเอาเห็น น้ำออกไปทำคนอยู่ตัว
แม่น
อีกสองดอกอ่ะ
อ่าดอกนี้ก็ดอกใหญ่แต่จูมันติแห้งสีใหญ่แห้งขึ้นไปพุ่น
แม่นจ้ะ ติดตก ยายดอกนะ
เสียงไฟเสียงปลาไหลบ่
อ้าว โอ้ยค่ะว่าเต็มพอดีหน่อยเนาะ
แม่นครับ เต็มตาเลยครับแกงแบบจูใจเลยครับพี่น้อง
เอาไว้
อ่าอีกสามสามดอกครับ
เอาละจ้า หลังจากที่เราเก็บเมื่อกี้เนาะจ้าเนาะ เราก็ไปเบิ่งผลงานกันจ้า อุ้ย
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
สุดยอดจ้า เต็มตาพอดี
หมานลาป่าแล้วครับวันนี้ครับเห็ดปวกไฟครับผม
แม่นจ้า กำลังบานหน่อยเนาะ
แม่นครับ
บานก็แข็งจ้าพี่น้อง
ครับ บ่าวจอยก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้น้องใต้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับเนาะกับบ่าวจอยครับผม คลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า งามๆจ้าพี่น้อง
ครับมันหมานลาปากแล้วครับวันนี้ครับ